เด็กๆจังหวัดยะลาค่ะต่างสนุกสนานที่ได้ชมท้องฟ้าจำลองรวมไปถึงหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษาสงขลาค่ะ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามความก้าวหน้าผลการปฏิบัติงานของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองจังหวัดยะลาโดยมีประชาชนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เดินทางมาให้การต้อนรับเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งหนึ่งในนิทรรศการที่นำมาจัดแสดงเป็นท้องฟ้าจำลองเคลื่อนที่ระบบฟูลโดมดิจิตอลความละเอียด 25 ล้านพิกเซลของทางหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาสงขลาโดยได้จัดแสดงฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายซึ่งได้รับความสนใจจากบรรดาเด็กๆและคุณครูที่เดินทางมาร่วมต้อนรับรองนายกรัฐมนตรีก็ได้เข้าร่วมชมท้องฟ้าจำลองเรียนรู้ดาราศาสตร์ระบบสุริยะกันอย่างตื่นเต้นและสนุกสนานนอกจากนี้ทางหอดูดาวยังได้จัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับดาราศาสตร์หอดูดาวซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งการเปิดโลกทัศน์แห่งการเรียนรู้ให้กับเด็กๆในพื้นที่จังหวัดยะลาเป็นอย่างมาก
ค่ะสำหรับน้องๆท่านไหนที่สนใจหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองอยากพาบุตรหลานไปชมนะคะก็สามารถไปได้ที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษาสงขลาตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะโดยจะเปิดให้บริการในวันอังคารถึงวันอาทิตย์ตามรอบเวลาอัตราเข้าชมท้องฟ้าจำลองนะคะบุคคลทั่วไปเนี่ยราคา50บาทนักเรียนนักศึกษาราคา30บาทส่วนกิจกรรมการดูดาวและวัตถุท้องฟ้าผ่านกล้องโทรทัศน์ก็จะเปิดทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยค่ะ